ไอ้เหี้ยดิ
มันขายหมดแล้วเออนู่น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 เหลือที่
ว่าไม่ทันหรอก
เหี้ยนั่งไม่เป็นประโยชน์เลย
หนึ่ง
ไม่ทันหรอก
ไอ้สัตว์
ไม่
พอพอพอไม่ต้องไปพี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วไม่ต้องไปเอาจุดมาออกด้วยใครมาร์กวะ
แต่
ใครมากูไม่รู้
ไม่ขายก็ได้แต่
กูไม่มา
ใคร
ว่าอาจจะมีสิทธิ์
ไม่ใช่กู
อาจจะมีสิทธิ์ได้ปะทะแถวนี้
อะไรกูเหมือนกันกูไม่ได้มากูนะ
โอ้ก็ว่าไปไม่ทันเหมือนเดิมอะ
ไม่ทันละไปเด็กก็เงียบแล้วอะ
ดิ ทันดีทันดิเออเชื่อมั่นในการขับรถ
<laughs>
พี่รอตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็มาโซนล่างอ่ะมันไปโซนบนหมดแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวมันก็มาโซนล่าง
ของ ใช่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามา
เอ้ยโดนโดนช่างแม่งปล่อยว่าขับไปอยากไปไหนให้มันขับไป
อืม โอเคพี่
กูเริ่มรำคาญแล้วอยาก
เหินไปเลยอ่ะเหินไปเลย
ไปไปอยากไปไหนไปเลย
ปึ๊บ ฟิว
กูนั่งกูนั่งเงี้ยอะไรดีละอยากขับไปไหนไปเลย กูมีหน้าที่เล่นกับชุบแค่นั้นแหละ
หัวใคร ดู
ไม่มีใครไม่รักเข็มขัดหรือเปล่าไอ้เหี้ยกูถามแค่นี้แหละ
โอ้ยรัดแล้วเรียบร้อย ประสบการณ์เป็นตำรวจกูต้องรัดเข็มขัดตลอด
กิฟตันชมพูกิฟตันชมพูขายกิฟตันชมพูขายได้ไหม
ขายได้เดี๋ยว
เฟอร์ใครว่าดูหน้าโง่
แล้วซากรถยังอยู่ ซากรถยังมียังอยู่แสดงว่ายังไม่พาว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราไปเราไปแทงกันไอ ที่ไอขายของดีกว่าอ๋อนั่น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 สีขาวสีขาวสีขาวมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบน
เพื่ออะไร
อ๋ออันแดเอาเหี้ยตายนี่หว่าอ๋อจุดเนี้ยเหรอที่อ๋อมีจุดนี้ด้วยเหรอ
เออ มีมีมีมันโผล่ด้วย
ฝากไปขายด้วยร้อยอัน
ว้าย
เอ้า
ว้ายไอ้เหี้ยนอนตาย
ไปไหนแล้ว
ไปโดเรมอน
โดน
ซ่อมก่อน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 
ตาย
มาซ่อมไปคนขับซ่อมไป พี่เช็ครถมาใส่มาดิ
ตาย
แม่งล็อกว่ะ
แท็ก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 
ว้ายไอ้เหี้ยอยากขายแต่ไม่ได้ขายไอ้สัตว์กระจอกเหี้ย
โอ้ยล็อกหมด
โง่ไอ้สัตว์มาคนเดียวทำห้าวนะมึง <laughs> ไม่ได้
อ่ะก็ไม่ได้ขายมันเขาเฉยเลย
ไม่ได้เล่นเนี่ยเหี้ยด่าเขาไอ้สัตว์ เฮ้ยใครวะมีคนมาเอาดิ
เฮ้ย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  ขึ้นไปดิ
ใครมาไอ้เหี้ยมันยิงเฉยเลย
เอ้า
สีน้ำเงินความความความ
คนนั้นเหมือน
กูละพี่กูละพี่กูละพี่
ลวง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  เล่นเล่นเดี๋ยวซ้ำมาเดี๋ยวซ้ำมาเดี๋ยวซ้ำมา ไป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  ไปไป
ไอ้เหี้ยล็อก
ตูนเอารถออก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 ให้หน่อยเนาะ
ไปไป
ล็อกรถแล้วล็อกรถแล้วล็อกรถแล้ว
เอารถออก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 
มันติดรถอะกูติดกูกูกูติด
อย่าง
ไอ้ ปัง
<chuckles>
เฮ้ย
เอ้ยกูเห็นพี่กูยิงล้อรถอย่างเดียวเลยเฮียไม่ยิงคนเลย
มึงยิงคนดิ
อย่าแย่งกัน
หลบหลบหลบ
<laughs>
ออกออกเอามีดอะออก
หลบ กูบอกให้หลบ อืมโอ้โห
ตูนไปขึ้นรถเอารถออกออกเคลียร์พื้นที่หน่อย
เออ เออโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ตาย
ล็อก
ยิง
ไอ้มือปืนตาเข
กินยาเหรอ
มึง ให้กูยิงยังไงแม่งเดินชนกันอย่างนั้นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงบ้าปะเนี่ย
ไม่เรื่องไม่ลดเลยวะ
ไม่โดนไง
มีคนมามีคนมา
ขาวมา
เอ้ยพี่กู
ขาวขาว
ให้ตายดิ
มันไม่กล้าเลย
โอ้
เมื่อไหร่มันจะตายเนี่ยฮะ
มันไม่เลือดไม่ลดอ่ะดูว่าดิมึงดูมาดิ
เกาะรถอยู่เกาะมันรถอยู่แต่มันไม่ตายนะ
มึงดูมาดิ มึงดูมาดิ
ให้ผมตามให้พี่ให้ผมเล่นไหมให้ผมเล่นไหม
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
พี่หลบเลยพี่หลบเลยเดี๋ยวผมจัดการเอง
เดี๋ยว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 ขออีกทีขออีกทีนึงเออตีไป
ไปให้พี่หลบเถอะ
เออ
ไม่ซ้ำอ่ะ